โอ้โหหายากมากเลยนะ
ฮะ
หายากมากเลย
อ๋อ
ครับผม
ครับ
หายากมากเลย ความสมบูรณ์เนี่ยหายากมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่าไม่ตกมือใครมาก่อนเลยผมเป็นคนที่สามเนี่ย ตาแล้วก็ลุงคนที่สองผมนี่เป็นหลาน
อืม ครับเป็นหลาน
ครับไม่เคยตกมือใครผู้ใครมาก่อนเลย ร้อยกว่าปี จริงๆก็ดูสภาพแบบอาจารย์พวกต้องดูดิ
ครับ
จริงๆ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ถ้าเกิดผมบอกไปอย่างนั้นเนี่ยพี่อ้นจะเข้าใจลึกๆผมไหมว่าเฮ้ยเออเขาไม่นิยมเว้ยเรา
แล้ว ผมเข้าใจว่า
แล้ววันนั้นวันนั้นวันนั้นเจอไหมวันนั้นเจอเจออาจารย์โทนไหมเอาจริงๆเจออาจารย์โทนไหม
เรียนที่ตา ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไปแต่ไม่เจอเหรอ
ไม่มีเงินผมกลับบ้านเลยซื้อข้าวกิน
ไปแล้วก็ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอเรากลับเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อที่เคยมีครับ
อ๋อมีใช่ไหม
มีมีเมื่อก่อนวันอาทิตย์อ่ะ
อ๋อก่อนวันอาทิตย์
ผมไปงานเมื่อวานแล้วผมกลับมาไม่ไม่ได้เจอเพราะร้าน
แต่จะไปร้านเล็กๆบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วให้เขาดูไหมยื่นให้เขาดูไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยราคาห้าสิบล้านเขาไม่เอา
อ๋อยื่นปูห้าสิบล้าน
เป็นคิดเป็นความคิดเฉยๆเขาไม่เอา
อ๋อจะยื่นให้เขาดูบ้าง
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเล่นแล้วเขาบอกสิบล้าน
เขาก็บอกสิบล้านเลย
ห้าล้านเป็นความคิดเขาบอกว่าพูดเป็นว่าบอกว่าห้าสิบล้านมันสูงอ่ะผมก็เลิงเกินเกินดูอ่ะว่าร้านทู่ไหนเขาไม่มีต้นทุนที่แบบครับผมที่
อ่า ทำไมเราเรียกเขาร้านโชห่วยอ่ะ
เขาไม่ต่อครับผมก็เลยบอกว่าเอ้ยกลับดีกว่าเอาไว้เอาไว้
อืมพี่อ้นเอายังไงดีอ่ะ
ยี่สิบล้านขาดตัวขอนะยี่สิบล้าน
เหรอ
ครับผม
อ่าถ้าถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ต่อเนี่ยผมจะเป็นเหมือนกับร้านโชห่วยทั่วไปไหม
โอ้โห หัวใจจะวาย
จะจะเหมือนไหมเหมือนไหม
ผมว่าก็เต็มที่แล้วยี่สิบเลยครับ
เหรอ
ครับผมผมเองผมยังไม่รู้แล้วผมก็ดูศึกษาประวัติผมก็ถามตายายถามแม่พ่อแม่ผมเขาบอกว่า
ครับ
เนี่ยของตา
ครับ
เขาได้มา ผมเองตั้งแต่อายุยังห้าสี่ห้าขวบเลย
ครับ อืมแล้วพี่ยังจำได้เลยนะสี่ห้าขวบก็ดูหยิบกล้องดูพระแล้วเนาะ
ใช่ผมจำได้แล้ว จนมาถึงลุงคนที่สองอ่ะเขาเสียไงเขาเสียแล้วครับ
ครับ เออตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ฮะ
ผมอายุประมาณสามสิบกว่า
อ๋อ
ยังไม่แต่งลูกเมียเลย
อันนี้เป็นอะไรนะ
นอนเนี่ย
อันนี้นอนแรดใช่ไหมเอาละกู อันนี้เป็นนอนแรดละสบายแล้วพจน์ท่าพระจันทร์เจอทั้งสิบเอ็ดรอดอเจอทั้ง หลวงพ่อเงินอันนี้มันมันมันนออยู่อย่างเงี้ยเหรอพี่ชายอยากขายเท่าไหร่
หมดหนทางจะไปแล้วแยก
บทหนทางไปแล้วแย่ด้วย
ทะเลาะกับแฟนมาก็
ทะเลาะกับแฟนอันนี้เลิกกับภรรยา พี่เลิกกับภรรยาไปใช่ไหม
ผมไปง้อเมีย
ไปงอใช่ปะ
ไปง้อก็ร้อยสามสี่ครั้งอ่ะแม่ผมต้องไปรับกลับอ่ะ
เหรอ
จริงๆเพราะว่า ผมทำงานหางานมาตลอดเนี่ย
อันนี้
ก็เหลือแต่
เล่าชีวิตของเองแล้วอยู่กับแม่ทางฝ่ายของแม่ผมอ่ะก็ไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายผม
พระนี่ครับผมก็เลย
เหรอ
ใช่ผมเป็นคนที่ไปเคย
อ๋อไล่ด้วยเหรอ
จริงครับผม
โอ้โหโคตรเครียดเลยว่ะกู
รุ่นแรก
ผมก็เวียนหัวนะว่า
จริงผมพูดจริง
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้ายสามครั้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถูกย้ายโอ้ถูกย้ายสามครั้งเลย
ใช่ใช่
จะขอช่วยพี่อันเนี้ยสักแบบสักสามพันอะไรอย่างเงี้ยพี่โอเคไหมดีไหมโอเคนะนะแต่พี่อย่าเครียดนะ ผมจะผมซื้อพี่พี่ห้ามเครียดนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับภรรยานะไม่เกี่ยวนะโอเคนะ อ่ะ พี่นะพี่ชายขอให้พี่โชคดีมีความสุขนะผมซื้ออันนี้นะ
ครับผมครับ
นะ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  อันนี้เป็นสิบเอ็ดรอดอแบบแบบหมีนะฮะนะฮะ โอเค พี่ชาย โชคดี ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
พี่ครับผม
พี่แล้วเราเรายังไงดีอ่ะพี่เอาไงเอาไงดีเอาแบบว่าให้ผมดำเนินการยังไงกับพี่อ่ะเอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลย
โอนเข้าแบงค์ครับที่ยี่สิบล้าน โอ้ยแค่พวกนี้ส่วนเดี๋ยวจะ คนคนอื่นนี่จะมาปล้นขโมยผมกลัว ผมกลัว
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยบางคนเขาบอกนี่เขาเขาบอกผมบอกว่าจ้างพี่มา จริงไหมจ้างพี่มาแบบทำคอนเทนต์จริงไหม
อ่ะ
จริงป่ะ
ผ่านก็จะมาเสนอ
มาเสนอเฉยๆใช่ป่ะ
ครับผมผมก็มาเสนอ ผมอยากออกกล้องด้วย
อยากออกกล้องจริงเหรออ๋อพี่อยากออกกล้องเหรอ
ผมไม่เคยออกกล้องได้เลยของ TikTok
จริงเหรอ
ครับผม
พี่ชายพิมพ์เนี้ยใหญ่เกินไปจริงๆผมเอาพระองค์นี้ให้ให้เพื่อนๆที่ดูดูได้ไหม ดูให้ให้เขาดูได้ไหม
ได้ได้
ได้ใช่ป่ะ ค่อยสื่อ พี่อ้นสู้
ครับครับ
<laughs>
ครับผม
เอายังไงดีพี่อ้น มาพี่อ้นตั้งใจก่อนนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าจะบอกกับพี่อ้นยังไงดี
ไม่ได้ผมคิดเรื่องครับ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 ขอโทษทีครับ
นะ นะครับโอ้ไม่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 ต้องขอโทษผมผมโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่า กูเล่นประคำ นอสู้เลย แม่งเจอซ้ายขวาหน้าหลังเลยกู อาจารย์ใหญ่นี่ก็มาอีกอาจารย์ใหญ่โอ้
โอ้ยผมผมว่างานสวยของเราของผมอ่ะ
โอ้ครับ
ผมเป็นแบบแบบ
อันดับต้นๆ
ไม่มีวัน ตามออกแกนจะเป็นเอกลักษณ์เลย
อืม
ผมไปดูรีวิวของคนอื่นไม่มีเหมือนผมอ่ะผมไม่แปลกใจเลยความสวยความแตกต่าง
เออ อืมพี่ชาย ไม่ได้ดมเล่นนะดมจริงนะเนี่ย
ผมไม่ได้กินเหล้ามาเจ็ดแปดปีเลิกกินแล้ว
เลิกกินเหล้าเลยอ่ะพี่
จริงๆผมเสียลูกเมียไปอ่ะหย่าร้างอ่ะเลิก
เหรอ
น้องเขาเอาผมเลิกไง
แล้วลูกเป็นไงอะลูก
เมื่อก่อนผมติดงอมแงมเลย
ติดเหล้าเหรอ
ครับอาจารย์อาจารย์พูด
อย่าไปกินมันเลยเหล้าอ่ะกินมันทำไม
ผมไม่เคยสูบเลยบุหรี่ผม
ไม่เคยสูบ
เหล้าเบียร์ไม่เคยเตะครับผมเจ็ดแปดปีผมสิบปีแล้วเนี่ย
อืม แล้วใครจะไปเทียมทานกับพี่เนี่ย ฝั่งนี้ก็พี่อ้นยี่สิบเอ็ดล้าน วันนี้ลด
ยี่สิบครับยี่สิบ
ยี่สิบล้าน
ครับผม
ฝั่งนี้ก็อาจารย์บ้านอยู่ข้างๆพันทิพย์งามวงวาน เอามาพี่อ้นเราคุยกันไปเรื่อยๆด้วยนะเดี๋ยวเราจะได้
ไม่เกรงใจกัน
เออพี่โอ้โหพี่เกรงใจผมแล้วเลยเนี่ย
ผมกำลังหลายคนอยู่
เออใช่
แปรปรวนแบบเนี่ย
โอ้โหวันนี้นี่แบบ
ครับกำลังไม่
โคตรมาราธอนผมเลย
ครับ
ดื้อเขามาให้กำลังใจบอกสู้ๆครับ
เออขอบใจเว้ยถ้ามึงมาอีกคนกูจะเพิดลงไปเลยนะเนี่ยไอเด็กดื้อเด็กดื้อ thank you เว้ย
บอกให้พี่อ้นไปโดดตกแบบทหารเขมรให้ดูหน่อย
ពីរ បី ពីរ មួយ ពីរ បី បី មួយ ពីរ បី បួន មួយ ពីរ បី ប្រាំ មួយ ពីរ បី ប្រាំមួយ។
ขนาดขนาดนะกัมพูชากับไทยกันครับ
ไอ ไอแอดมินมึงไม่ต้องอ่าน มึง มึงไม่ต้องอ่านเอาพี่สรุปมาเลยพี่เอาไงดี
สิบขาดตัววันนี้สิบล้านขาดตัว
ยี่สิบขาดตัวถ้าต่ำกว่านั้น
เปิดเปิดไปแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ตั้งแต่ยี่สิบห้าล้าน
ลดลดลงไปเรื่อยเลยใช่ป่ะ
ลดมาเรื่อยผมก็ตัดสินใจลำบากแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ หาดูได้ยากมาก
พี่พี่อ้น ผมพูดแบบจากหัวใจเลยนะจากหัวใจของผมเลยนะพี่ผมพูดแบบจากหัวใจผมเลยนะพี่อ้นถ้าวันนี้ผมซื้อพี่ราคาไม่ถึงยี่สิบล้านเนี่ยพี่จะโกรธผมไหม
หัวตกตะตุ่มเลย
ตกตะตุ่มเลยใช่ป่ะ
ครับผมตกตะ
ยังยังไม่บอกนะว่าจะซื้อเท่าไหร่ถ้าต่ำกว่านั้นพี่จะกลับบ้านเลยไหม
โอ้ยมันย้อนไปวันเมื่อวันอาทิตย์เลย
โอเค
ยี่สิบเอ็ดแล้วมายี่สิบ
อ่ะ อย่างนั้นเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวพี่ไปตั้งใจใหม่เอาป่ะ
ขอขอยี่สิบ
อ่าโอเคผมรู้เรื่อง
ยี่สิบขาดตัว
โอเคเดี๋ยวผมรับเรื่องไว้นะ ผมรับเรื่องไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตผมรบกวนเอาพระให้พี่เขาดูหน่อยว่าพระของพี่พิมพ์เขาใหญ่ประมาณไหนเนี่ยเออตรงนี้ตรงตรงพี่พอดีเลยโฟกัสเลยเนี่ยอ่ะพี่พี่จับหน่อยพี่จับหน่อยเดี๋ยวยี่สิบล้าน นะแล้วก็ที่สำคัญเลยพี่อ้นเอาราคายี่สิบล้านตอนนี้เน็ตโอเคเออชัดเลยเนี่ยอ่ะพี่ๆดูกันละกัน
ผมขอแค่ยี่สิบ
ขอแค่ยี่สิบต่ำกว่านั้นเอากลับบ้านเป็นไง
ครับผม
อ้าวอาจารย์ทุกคนในไลฟ์สดวันนี้ได้เห็นพระอาจารย์อ่ะ
ที่จะขายให้อาจารย์พจน์ครับผม
โอเคผมผมเข้าใจอาจารย์ดีแล้วแต่ว่าเอาอย่างนี้วันนี้ผมคงไม่ได้เช่าอาจารย์
ครับ นะสามาวันนี้เลยนะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่พระของพี่อ้นน่ะผมไม่เคยซื้อจริงๆพิมพ์ตามหมวกแก๊ปของพี่อ้นน่ะไม่เคยซื้อจริงๆโอเคหายากดูมากเลยโอเค
โอ้ไม่ลอง หายากดูมากเลย ถ้าไม่มีตามหมอกแก๊ปผมก็อายเลย
ได้เลยตามหมวกแก๊ปสุดยอดเลยพี่พี่อ้นถ้าผมต่อพี่อ้นแล้วลดเยอะมากๆอ่ะแบบ
ผมขอยี่สิบ
เดี๋ยวเอาเอา ผมพูดจริงๆนะพี่อ้นอยากจะฟังผมก่อนไหมอยากฟังผมก่อนไหม
ครับครับ
พี่อ้นจะโมโหโกธาผมไหม ถ้าผมต่อราคาพี่อ้นน่ะแล้วลดลงไปเยอะๆอ่ะพี่อ้นจะโมโหผมไหม
โอ้โหหมดดีเลยของมีค่าขนาด <laughs> หายากด้วย
เราไม่อยากขายอะนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืมเอาอย่างนั้นพี่อ้นเอาอย่างนี้ด้วยความรักจากใจเลยจากใจของผมเลยขอฟังผมนิดเดียวถ้าวันนี้ผมลดแบบเยอะมากๆอ่ะกับพี่อ้นน่ะพี่อ้นจะโกรธผมไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่
อยากฟังหรือว่าอยากจะเอากลับก่อนลดแบบเยอะมากๆอ่ะ
ผมไม่ ผมไม่ได้ทำผมว่าจากที่ห้านะ มาห้าล้านแล้วก็
พี่พี่อ้นจะโกรธผมไหมถ้าโกรธผมจะไม่ต่อแต่ถ้าเกิดไม่โกรธผมจะต่อพี่อ้น
ขนาดยี่สิบ ยี่สิบ
พี่อ้นเข้าใจผมมาว่าเราเข้าใจบางอย่างเราเข้าใจต่างกันไงพี่พี่อ้นเข้าใจป่ะผมเองผมก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจพี่อ้นน่ะเอาผมพูดจริงๆ
ที่เขาถามว่าพี่พศต่อทำไมครับ
ใครถามวะ
ผมพอให้
ต่อเมื่อไหร่ยังไม่ได้ต่อสักคำบอกว่าจะต่อแต่พี่เขาโกรธเราก็จะไม่ต่อ แต่พี่เขาโกรธเนี่ยพี่เขาควักน้ำออกมาเราก็ตกใจเปิดกระเป๋าควักปืนว่ายังไม่รู้เลย
ผมไม่ใช่ได้คนไม่เป็น
เออ ต้องดูด้วยไม่ได้แบบอยู่ดีก็ไปปึ๊บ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 
พี่เล่นลำปางบอกว่าบางทีก็เป็นเพราะเราไปให้ความหวังเขาคือไม่ตัดให้จบจบ
พี่มาตัดดิพี่มาตัดกับต่อหน้าเดี๋ยวพี่พี่มาตัดเองเดี๋ย นี่ยังให้ความหวังอีกเหรอเนี่ย นี่จะช่วยเขา นิดเพื่อนนั้นแล้วจะได้ พี่พี่มาตัดดิต่อหน้าพี่มาพูดดิพี่ดูดิเขาเอากระเป๋าจากข้างหลังมาไว้ข้างหน้าพี่ดูดิ
เมื่อยครับเมื่อยพี่
อ๋อเมื่อยเมื่อย กูตกใจนะเว้ยให้ความหวังเงาะอะไรเราปะโถ โอ้ โอ้โหโจ้หัวมีเลยด้วยโอ้โห พี่โต โอ้โหกูอะไรมาเนี่ย
โอ้ยครับ
โอ้โหกูไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตกูจะเจอแบบนี้ได้โอ้โหนี่อาชีพเซียนพระเหรอเนี่ยโอ้ยผมพูดไม่ออกเลย พี่ ผมบอกให้นะว่าคนส่วนใหญ่อะเราจะดูเขาเนี่ยมันจะแกล้งได้ไม่แกล้งได้แต่พี่เขาไม่ได้แกล้งพี่เขาเป็นจริงๆแต่ถ้าเกิดพี่อ่ะเมื่อกี้ใครบอกที่มีความมั่นใจพี่มาบอกกับเขาเอง ผมเนี่ยบอกไปแล้วปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์แล้วเดินทางกันละกันวันนี้นี่แบบฮากันไม่หวั่นไหวอ่ะอาจารย์เอาอย่างนี้มะดีมะวันนี้ลูกค้าเดี๋ยวอาจารย์นั่งไปถึงสองทุ่มเลยลูกค้าจะได้รอพี่รอไปเลย
ปล่อยพี่อ้นกลับบ้านได้แล้วครับ
ได้จริงๆก็บอกให้พี่กลับแล้วพี่ว่าเขากลับไหมล่ะ
ผมยังไม่ยังไม่ได้เงินเลย
ยังไม่ได้เงินเนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ได้ตังค์
เห็นไหม
พี่ต้องบอกว่าให้พี่อ้นลองไปปรึกษาพี่ตูนบางบัวทองหรือว่าป่าเอกกำแพงก่อนไหมคะ
อืมจริงๆผมว่าติดต่อนายกสมาคมดีกว่าป่าพยับคำพันธ์พี่อ้นน่าจะเข้าไปที่ห้องสมาคมอ่ะในช่วงวันอังคารและวันศุกร์น่าจะดีห้องสมาคมห้างพันทิพย์งามวงวานเคยเจอท่านไหมท่านนายกอ่ะ
โอ้ดูใน ยูทูบ
ท่านเป็นคนใจดี
ไม่เคยเจอตัว
น่ารัก ท่านท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก ผมว่าเข้ากับพี่อ้นได้ดีเลย
ผมไม่เคยเจอตัวจริงเลย
เนาะ
เคยดูไม่ค่อย
โอ้เคยดูด้วยนี่อย่างนี้ใช้ได้นะ ท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนที่เมตตานะพี่อ้นเอาอย่างนี้ลุยเลยไหม เอาเลย
เรียกบัญชีธนาคารเหรอ
เรียกบัญชีธนาคารนะอ๋อเอาเลขบัญชีให้ผมเหรอ
ยี่สิบล้านเหรอ
ถ้าผมต่อรถแบบเยอะๆเลยพี่อ้นอยากให้เช่ามาเอาพูดตรงๆเลย
ยี่สิบ
เอาอย่างนั้นพี่อ้นกลับไปตัดสินใจก่อนผมไม่ได้ให้ความหวังนะพี่อ้นเอามาพี่อ้นเอามาเอาทีเดียวเลยเดี๋ยวผมจะได้ดูแลลูกค้าท่านอื่นต่อถ้าผมแบบลดเยอะๆเลยพี่อ้นอย่าโกรธผมนะ โกรธผมนะ
รถเลยครับรถมอเตอร์ไซค์ผมมีคันเดียว
เหรอ
ครับจังหวัดทะเบียนพิจิตรของลุงหวิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่อ้นเดี๋ยววันนี้เราต่างคนต่างแยกย้ายกันก่อนเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันพี่อ้นไป นะพี่อ้นจะได้ไม่ต้องเสียใจดีไหม
ยี่สิบล้านวะครับ
โอ้โหเอายี่สิบล้านเลยค่าน้ำมันกูตายแล้วน้ำน้ำมันทั้งภูมิภาคเลยหรือว่าเนี่ยช่วยค่าน้ำมันก็ยังต้องยี่สิบล้านเลย
ครับยี่สิบล้านครับ
เอาไงดีพี่สู้ๆป่ะสู้นะเราต้องสู้นะ
ผมก็รอรอรอโชคชะตาครับ
นะ ต่อก็ไม่ได้
ครับ
ต่อก็ไม่ให้นะนั่นก็ไม่ได้ช่วยค่าน้ำมันก็ไม่ได้อุ้ยคุณอาจะจับจริงเหรอผมยังไม่กล้าเลยเนี่ย สวยไหม สวยแล้วเว้ยเฮ้ย
เขาหารูปหลวงพ่อเงินตอนยังไม่ล้าง
องค์เดียวกันผมล้างออก
เอาอะไรล้างอ่ะ
จริง ถ้าน้ำมาล้างออก
อ่าเอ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 ารูปเอารูปให้ให้พี่ๆเขาดูหน่อย
เป็นองค์เดียวกันผมล้างออกแล้วผมถ่ายเก็บไว้
อืม
ร้อยปีร้อยกว่าปี
สุดยอดของสุดยอดของสุดยอดเลย
ธรรมธรรมชาติเลยสนิมเขียวธรรมชาติเลยเพราะว่าผมจะดูตำหนิว่าตรงไหนจะเป็นสิ่งที่เป็น Google ไอแบบว่า YouTube แบบว่าผมไปดูของคนอื่นแล้วว่าเฮ้ยล้างออกแกผมไม่ได้ศึกษาไม่รู้ ใช่ไหมผมไม่เคยไปแตะต้องทำแบบพี่เลนแบบ จะไปทำตกแต่งช่างแต่งเหมือนคนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ผมรักคนของหวงไง ผมมารักษาของก็คือไม่ต้องทำแบบเป็นอย่างอื่นไงคือว่าล้างออกล้างออกก็เป็นพื้น แล้วลองเหลือง ถ้าผมไม่ล้างออกก็คือเก่าสนิมดำ
อืมเข้าใจแล้วพี่เป็นมือล้างด้วยเนี่ย
ล้างด้วยเชื้อรถนิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อล้างผงชูรสโอ้โหนี่ขั้นเทพอีก
ครับครับ
อ่ะเฮ้ย
ธรรมชาติ
จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นคนละพิมพ์กันกับที่เขาซื้อขายกันนะพี่อ้นผมบอกให้มันคนละพิมพ์กันนะ
จะพิมพ์ให้มือมือลองเดียวกันเลยภาพถ่าย
ถ้าผมเอ่ยราคาออกไปมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ยี่สิบครับผมยี่สิบจริงๆเนี่ยผมภาพถ่ายของผมจริงๆเลยจริงแต่ผมไม่รู้ตำหนิเฉยๆไง
เราต้องลุยในด้านอื่นกันแล้วอ่ะ
ที่ผม
นะเออพี่อ้นเปิดใจดูหน่อยมะว่าถ้าเกิดพระเราไม่นิยมเราก็เออเราก็ปล่อยวางไปบ้างอ่ะเราอย่าไปเก็บ อั้นมากอ่ะ ดีป่ะเอามาพี่อ้นเอามาปล่อยยังไงอ่ะ
ราคา
มันจะไปปล่อยยังไงเอาค่ารถกลับบ้านไปนอนก่อนไป
ยังไม่ได้เจอเลย
เออมานะจริงๆแล้วถ้าพี่อ้นทำงานอะไรนะผมว่าพี่อ้นเป็นคนที่มุ่งมั่นนะเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นสูงมากอะ
ถูกกดดันโดนใส่ร้ายโดนป้ายสีเอารัดเอาเปรียบ
เหรอ
ครับผมโดนหัวหน้ากดดันนะ
สู้ไหมสู้ไหม
ผมสู้ลำบาก
สู้ลำบาก
เขาไม่เชื่อฟังผมไง
โอ้แล้วหัวหน้าใครจะไปเชื่อฟังพี่อ้นต้องต้องฟังเขาให้มากหน่อย
ผมเอา
พี่อ้น
พี่ขอบคุณมาก
จดเลขบัญชีให้พี่พศแล้วครับ
จบแล้ว ผมจะได้ กลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วฮะที่ผมให้เขาหน้าบางคนบอกโอ้ไปให้ความหวังผมไม่ได้ให้ความหวังผมบอกพี่เขาตั้งแต่วินาทีแรกแต่เขาไม่ได้ฟังแค่นั้นเอง
ขอพัก ครับ
นึกออกปะ เหตุผลของพี่เขาว่าเขามีอยู่ในหัวไว้อะแล้วเขาค้างไว้เลยพี่อ้น
ครับ
เอาเบอร์บัญชีให้ผมเหรอ
ครับครับปวดรับให้ขอ
ฟังฟังผมให้ดีแล้วนะตอนนี้พี่อ้นต้องไม่พูดแทรกผมแล้วนะ พี่อ้น ผมไม่ได้รับ
รับเลยครับ
เนี่ยรับ
ไม่ถึง
เนี่ยผมไม่ได้รับ
ไม่เข้าใจ
พระองค์เนี้ยผมไม่ได้รับพี่ ผมไม่ได้รับ ผมยังไม่ได้เช่า
ก็ผมจะปล่อยอาจารย์พ้นไม่ได้พี่ ผมไม่เข้าใจ
ฟังผมให้ดีตั้งใจฟังผมอยู่ไหม
ครับผมครับ
เอาเบอร์บัญชีให้ผม ถูกป่ะ ผมโอนเลยนะ
ขอขอพี่ครับ
ถามจริงพี่อ้นเหลือตังค์ในตัวเท่าไหร่ เอาไอ้ไม่ต้องควักแค่พูดแค่นั้นพอ เดี๋ยว
ยี่สิบบาท
จริงเหรอ
สามสิบ
จริงเหรอ
จริง สี่สิบ ตะกี้ผมผิดผิดผิดท่านเหรียญด้วยนะเหรียญรูปตายายผม
รูปตายายก็เก็บไว้
เสียเสียไปแล้วครับ ผมแค่นั้นผมติดตัวแค่นั้น มันไม่มีอะไร
แล้วในบัญชีอ่ะ
มีบัตร เอ ที เอ็ม ที่ผมที่
แล้วในบัญชีอ่ะ
ไม่มีสักบาทเลย
เหรอ
โบเลยไม่มีเลยผมตกงานมาสามสี่เดือนแล้วผมไม่มี รายรับรายจ่ายเลย
เหรอ
จริง แม่ผมทำงานในเดือนแค่หมื่นบาทอ่ะอายุหกสิบสามสิบสี่แล้วอ่ะ เกษียณแล้ว ประกันสังคมเขา ได้มาเขาก็ใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆติดหนี้ติดสินผมยังติดหนี้ติดสินเป็กรีดเลย
เหรอ
หมายแพงผมแกล้งผมยังผมยังเครียดเลย
เครียดเหรอ
จริงๆ
เหรอ
ครับผมจริงๆจดหมายเป็นปึ้งเลยผมติดเป็นแสนอ่ะ
อืม
จริงๆผมก็จริงๆครับ
พี่อ้น พี่อ้นต้องฟังผมนะเพราะว่าผมเองเนี่ย ไม่มีเจตนาที่จะทำให้พี่อ้นเนี่ยไม่สบายใจแต่อย่างใด นะสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม ผมถือว่าพี่อ้นเนี่ยเป็นลูกค้าผมแต่ผมเองอ่ะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาพี่อ้นนะครับหรือว่าจะไปช่วยเหลือพี่อ้นในส่วนที่พี่อ้นทำขึ้นมาได้ มันเหมือนกับพี่อ้นมีกระทำ สิ่งอะไรที่พี่อ้นทำขึ้นมาเนี่ยอันนั้นคือพี่อ้นทำ เนาะ ผมเองไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือตรงนั้นได้นะอยากให้พี่อ้นฟังถือว่าพี่อ้นเป็นลูกค้าผมขอบคุณพี่อ้นที่มาสองรอบเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยพี่อ้นฟังผมให้ดีพระของพี่อ้นน่ะฟังผมนะ
ครับ
ไม่นิยม พี่อ้นฟังผมนะฟังผมอันนี้คือเบอร์เบอร์บัญชีถูกต้องเลยใช่ปะ
ถูกต้องครับ
นะพี่อ้นชื่อคุณสุรชัยถูกปะ
สุรชัยสังเมืองครับ
โอเค อันเนี้ยผมโอนตังให้พี่อ้น นะแต่ผมไม่ได้โอนค่าพระ ผมโอนไปแล้วนะพี่อ้นเอาตังไปใช้ นะพี่อ้นเอาพระเก็บไว้ ผมเองช่วยพี่อ้น ได้ประมาณนี้
ไม่ได้ก็เป็นของอาจารย์
ไม่เอาไม่เอาผมผมโอนแค่เป็นค่าใช้จ่ายให้กับพี่อ้นเท่าไหร่พี่อ้นเงินเข้าเท่าไหร่
สองพัน
ผมให้พี่อ้นเป็นค่ารถแต่พระเนี่ยผมไม่ได้เช่า
ทำไมครับ
พี่อ้น เพราะว่าพระของพี่อ้นน่ะไม่นิยมจริงๆไม่ไม่นิยมจริงๆนะถ้าพี่อ้นไม่รับวันไหนพี่อ้นค่อยเอาตังค์มาคืนผมก็ได้แต่อันนี้ผมไม่ได้เช่าพี่อ้น
ทำไมผมได้ ได้อยากได้ยี่สิบล้านครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่ ผมเข้าใจพี่อ้นนะแล้วก็รู้สึกดีไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดี นะอันนี้อยากให้เข้าใจผมก่อน พี่อ้นเข้าใจผมนะ นะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยไม่อยากจะว่ากล่าวลูกค้าเพราะว่าลูกค้าอย่างพี่อ้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับผมนะอันนี้เข้าใจ พี่อ้นฟังผมให้ดีนะพี่อ้นต้องเก็บพระเนาะเพราะว่าพี่อ้น
ครับของ
เนาะ
ของอาจารย์ก็ต้องเก็บไป
เนาะไม่อัน
ขาดแล้วยี่สิบล้าน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของผมแล้ว เนาะขั้นตอนสุดท้ายของผมเนี่ยคือ บอกกับพี่อ้นตรงๆผมไม่ได้มองเห็นพี่อ้นเป็นเป็นอะไรที่แบบ
โอ้สองพันขนาดผมจะยืมเพื่อนกันเพื่อนผมยังยืมไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรพี่อ้น ผมให้พี่อ้นด้วยใจ
แต่งรวมเงิน
ไม่คิดว่าให้แล้วคือเป็นของพี่อ้นไปแล้วนะขอบคุณพี่อ้นนะขอบคุณพี่อ้นอยากให้พี่อ้นตั้งใจทำมาหากินในอาชีพของพี่อ้น นะ
ยังไม่ครบเลย
แต่อันนี้ผมไม่ได้รับผมไม่ได้เช่าพี่อ้นจริงๆนะอันนี้อยากให้เข้าใจว่ามันคนละแบบกับที่ผมเช่า ฟังให้ดีพี่อ้นต้องตั้งสติถ้าไม่งั้นพี่อ้นเนี่ยจะอยู่ในสังคมลำบาก นึกออกมาคนอื่นเขาจะมองว่าพี่อ้นเนี่ย นึกออกมาเป็นลบมากกว่าเป็นบวก พี่อ้นฟังผมพี่อ้นพยายามคิดและตรึกตรองให้ดี ผมช่วยได้ประมาณนั้นนะครับนะ
อืมไม่ได้
อย่างอื่นไม่ต้องคิดมากถ้าไม่ได้วันไหนพี่อ้นเบิกตังค์แล้วมาคืนผมได้แต่วันนี้พี่อ้นต้องเอาพระกลับ
ไม่กลับเราก็ต้องได้ครบที่สิบล้าน
ถ้าถ้าได้ครบยี่สิบล้านพี่อ้นต้องไปขายคนอื่น ขายผมไม่ได้
ก็ขายได้เดี๋ยวผมขอยี่สิบล้านตั้งแต่วันอาทิตย์และวันอาทิตย์
ต้อง
ยี่ห้าล้านยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ยี่สิบล้านมันเป็นเงินที่เยอะมากนะพี่อ้น
ครับผมเข้าใจว่า
แลกบ้านแลกรถแลกทุกอย่างได้นะ
ผมก็ไปหาหาสร้างครอบครัวใหม่ปลูกสร้างอะไรใหม่ครับผม
พี่อ้นต้อง มันมันจะเป็นจริงได้เหรอพี่อ้น
ขนาดบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดผมยังเป็นบ้านของน้าถึงวันผมเลยเสียไปแล้ว
เออเอานะพี่อ้นต้องต้องเข้าใจผมแล้วนะกลับมาอยู่โลกความเป็นจริงแล้ว
ขอเพิ่มอีก
กลับกลับมาอยู่โลกความเป็นจริงแล้ว
ผมกำลังบวกเลข
ไม่ต้องบวก พี่อ้นมีสองอย่างถ้าไม่รับเงินผม
สิบเก้าล้านสองพัน
บวกเงินมาคืนผมอันนี้พี่อ้นเอากลับไปวันนี้สังเกตผมไม่มีจับพระพี่อ้นเลยนะ ผมไม่อยากให้เข้าใจผิด นะ มันอุบิเหตุได้ตลอดเวลาไม่มีแตะเลย ถ้าสังเกตผมจริงๆนะนึกออกมา อืม วันนี้เรามีความสุขนะไม่ได้แบบนั่นเลย พี่อ้น
ครับ
เราต้องเราต้อง เราต้อง ลาจากกันแล้ววันนี้
ยังครับยัง
นะเราต้องลาจากกันแล้ว
ยังเงินไม่ครบเลย
นะ
ขอครับ
เข้าใจพี่อ้นไม่งั้นพี่อ้นโอนเงินกลับมาคืนผมสองพันแล้วพี่อ้นเอาพระกลับไปถ้าพี่อ้นไม่รับเงินผม
ผมรอค่ะงอรอเงินขาดนะครับผม
ไม่ได้ขาดผมไม่ได้เอาพระพี่เอางานเข้ากูแล้ว เวรกรรม
ผมยังไม่รู้หมายเลขบัญชีเลยจะเอาเครื่องเอาเงิน
จะคืนไหม ไม่คืนกลับบ้านนะนี่
ผมงง
ไม่ล้อเล่นไม่เล่นไม่ต้องงงหรอกผมไม่ได้เช่าผมไม่ได้เช่าผมไม่ได้เช่าเนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะงงกันไปใหญ่นะพี่อ้นกลับบ้านเถอะเนาะพักผ่อนเถอะ
โทรศัพท์ของคุณคือ หมายถึง
อืมเอากลับเอาเอาพักเก็บใส่กรอบก่อนไปอันอันอันดับแรก
ไม่เอาอยากจะขาย
อ้าวชิบหายแล้วกูเวรกรรมกูละงานเข้าละ อ้าวแล้วพี่อ้นให้ผมทำไง
ยี่สิบยี่สิบล้าน
บอกมาเลย ยี่สิบล้าน
พระพระผมว่าแท้นะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ของเคนะ
เออ ใช่
ผมก็นับถืออาจารย์เนี่ย
เออผมไม่ซื้ออ่ะผมจะผิดไหมเอาพี่อ้นพูดมาเลย
ถ้าเป็นถ้าผมไม่ล้างพระนะ
ฟังคำถามผมก่อน
สามสิบล้านผมยังคิดเลย ถ้าถ้าโดนถ้าโดน
ฟังผมให้ดี
ผมโดนบีบหัวใจอ่ะ
ฟังฟังผมให้ดีถ้าผมไม่ซื้อผมจะผิดไหมกับกับพี่อ้นกับผมเนี่ย
ผมก็ พระองค์เดียวกันจริงๆผมไม่ผมไม่โกหกเลยนะพระองค์เดียวผมมาถ่ายภาพเป็นหลักฐานเนี่ย
ถ้าถ้าผมไม่ซื้อผมผิดไหม
องค์เดียวกันเลย
ตอบก่อนว่าผิดไม่ผิด
นะ
ตอบก่อนพี่อ้นตอบผมถ้าผมไม่ซื้อพี่อ้นผิดไหมอ่ะ
ผมอยากขาย
ไม่ ถ้าผมไม่ผิดพี่อ้นต้องกลับบ้าน เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเติมเต็ม
เงินสองพัน
สองพันให้ฟรี
ไม่เอาผมไม่เอา
เอาไม่เอาโอนเงินคืนมา ไป
ผมก็อยากขายพระ
อ้าวจบจบจบเอาไปฝากเอาเบอร์ให้พี่อ้นแล้วก็เดี๋ยวให้โอนเงินคืนผมเดี๋ยวเบอร์บัญชีไป
เจอทางนี้เลยครับ
มาโอเคพี่อ้น bye bye
พระผมไม่ได้ไม่ได้ของปลอมนะ
ผมรู้ว่าผมเข้าใจผมเข้าใจพี่อ้นดีแต่พี่อ้นต้องมีขีดจำกัดของพี่อ้นเนื้อออกมาเพราะว่าผมผมรักพี่อ้นพี่อ้นไม่เอาตังค์ผมก็ได้ผมยินดีพี่อ้นโอนเงินกลับมา แต่ถ้าเกิดพี่อ้น
สองพันสองพันไม่ได้ยี่สิบล้านเลยเนี่ย
ผมไม่ได้เอาพระพี่อ้น ผมไม่ได้ซื้อพระพี่อ้น
เอาแล้วเงินสองพันมันจะให้ผมทำไมอ่ะ ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้รักกัน พี่ก็คืนเขามา
หมายเลขบัญชีผมก็ยังไม่รู้ว่าอาจารย์ของอาจารย์พจน์เลย
เดี๋ยวผมบอกให้
แล้วผมก็ต้องการจะขายยี่สิบล้านเต็ม
ผมไม่ซื้อไง
โอ้
เอานะพี่อ้นพี่อ้นต้องพี่อ้นจะเกเรไม่ได้อ่ะ พี่อ้นต้องใช้เหตุผลเนื่องจากว่าตอนนี้พี่อ้นเริ่มเกเรแล้วอ่ะ
โอ้ย ผมเริ่มจะน้ำตาจะร้องไห้
นี่ไม่ใช่พี่อ้นจะร้องไห้ผมเนี่ยจะร้องไห้เพราะพี่อ้นแม่งไม่มีจิตใต้สำนึกเลย มีหน้า ไม่มีใครอยู่กับพี่อ้นเลยเอานะพี่อ้นนะ
เอาอะไรเอาไงครับไม่เข้าใจ
พี่อ้น
กำลังสับสนว่าเรื่องยังไงครับ
เก็บพระก่อนอันดับแรกต้องเก็บพระก่อน
ผมไม่เก็บผมจะให้อาจารย์พจน์
ไม่เก็บก็ได้
ราคาราคา
ไม่เก็บก็ได้
สักสองพันผมน้อยใจเลย
ผมไม่ได้ซื้อพระพี่อ้นนะ พี่อ้นฟังผมไม่ดี พี่อ้นหนักมากเลยนะผมบอกให้ ผมบอกจริงๆผมอ่านพี่อ้นไม่ออกจริง แต่ตอนนี้ผมพออ่านออกแล้ว
อ่านออกแล้วเรื่องอะไรครับ
ผมว่าพี่อ้นหนัก หนักเกินที่จะเยียวยา ความรู้สึกในใจลึกๆพี่อ้น
ก็เก่าเนี่ยผมไม่อันนี้อันเดิมของผมเนี่ยผมไปล้างออกแต่ผมเป็นยังไงเนื้อทองเหลืองเนี่ยใช่ไหม
ผมอ่านไม่ออก ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถ้าแบบว่าผมไม่ล้างออกอ่ะ
ไป
ผมราคา ขานี่นะ
พี่อ้น
ราคาต้องสูงกว่านี้นะ
ถูกต้องพี่อ้นถูกต้องแล้ว
สามสิบ สามสิบห้าเนี่ย
อ้าวพี่อ้นถูกต้องแล้วโอเค
ใช่ไหม แล้วก็
งานเข้ากูละ
ผมผมยังคิดว่าคนทั้งคนเขาจะซื้อเปล่าใช่ไหม ผมก็จะซื้อเปล่า ผมเลยจะซื้อเปล่าใช่ไหมถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาล้างออกเนื้อท้องเหลืองเป็นคนหลายคน
เนาะ
ไม่ผมจะโอนเงินคืนสองพัน
เบอร์บัญชีเลย
เอาเบอร์บัญชี
เฮียขอบพระคุณ มากคุณอาเชิญ
โอเค